สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ศรีจันทร์ Family is my life นะครับผมวันนี้ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่3เนาะวันนี้วันว่างครับ วันหยุดเราก็เลย มาทำธุระแถวๆ คลองเปรมนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาดูสักหน่อยนะครับ ว่าที่นี่ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ มีปลาหรือเปล่านะครับผม ซึ่งหมายที่เรามาเนี่ยก็จะเป็น หมายที่อยู่ใกล้กับ อะไรนะสถานีประปานะครับ อยู่ด้านหลัง เมื่อกี้ขับรถไปดูครับโอ้โหน้าเต็มเลยตรงนั้น นะครับ ผมแล้วก็ หมายที่เราอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงใกล้ๆ กับ สถานี สูบน้ำนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้สะพานเหล็กตรงนี้นะครับเห็นมันว่างอยู่ น่าจะมีน้าเขามาตกไปแล้วแหละนะครับ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ กลับไปละนะครับ วันนี้เราก็มาลอง ดูซินะครับ ว่าจะมี ตัวหรือเปล่านะครับสำหรับที่นี่เนาะ ผ่านมาก็ ลองมาเช็คดูนะครับผม วันนี้เราก็จะลงเป็นตะกร้อนะครับนี่ ตะกร้อจิ๋วนะครับ2เซนแล้วก็เบอร์เบ็ดจินุเบอร์ 0.8 นะ ซึ่งก็เป็นตะกร้อที่เราใช้ ตกปลาในเขื่อนกระเสียว นะครับนี่อุ้ย ก็จะใช้เป็นเม็ดโฟมนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่เกี่ยวเข้าไป นี่ครับประมาณนี้ ลูกเล็กๆเดี๋ยวจะลงว่าจะลงสัก3คันก่อนนะครับผม โอเคครับพร้อมแล้วไปดูนะครับผม อันนี้ได้
มันก็ติดต้นไม้อะเนี่ย
ยืนตรงนี้สิ โอ้โหเหยื่อแตก ปล่อยปลาไว้ก่อน
หลุด หลุดนะ
เหยื่อหลุด
เอออย่าหลุดต้องเอา
ดึงกลับมา มายืนตรงนี้เนี่ยอย่าให้มันเข้าไม้
ตัวอย่าง
ลืมเอาที่ตั้งคันมานะครับ วางอย่างนี้เลยดีกว่า
ถ้าเอาไม้อันเนี้ย มันก็อาจจะเป็นที่ตั้งได้ แท่นไม้อันเนี้ย
ตั้งดูสิ มาแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชม โยนแสลงเลยเมื่อกี้เนี่ย นี่ เป็นปลาตะเพียนนะครับท่านผู้ชมนี่ ตะเพียนขาวนะครับตัวแรก นะครับ น่าจะปลาตะเพียนหรือเปล่า โอ้ตะเพียนจริงด้วย มีแต่ตะเพียนครับท่านผู้ชมเนี่ยไซส์เนี้ย ครับ ปลาเล็กครับนี่ มันก็โฉบมาโดน ปล่อยครับ คลองเปรมไปไหนหมด เข้ามาใกล้เลย โอ้ลูกปลานิล นี่ มาแล้วครับปลานิลแต่ตัวเล็กเอง2 นิ้ว ยังไม่ใช่ไซส์ที่เราตามหานะครับ ปล่อยไปก่อนครับ ครับ ครับผม นี่ครับเด็กตกปลาครับเมื่อกี้ดึงให้นะครับ ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัว3 นิ้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เจอตัวใหญ่นะ เราก็จะปล่อยไปก่อน <laughs> เพราะยังไม่ใช่ไซส์ใหญ่ที่เราตามหาโอเคครับ
มาก็เข้าอยู่นะ
ตะเพียนอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ดีมากเลย ปล่อยไปก่อนครับ น่าจะเป็นตะเพียนนะครับ โอ้ ไซส์เดียวกับตัวเมื่อกี้เลย นี่ครับ ไซส์ประมาณนี้ครับนี่3 นิ้ว ตัวที่2มาแล้วครับ จุดเดิมเลยครับ ปลาอะไร ตะเพียนอีกแล้ว นี่ครับตะเพียน ไซส์ประมาณนี้นะครับสำหรับที่นี่ ไม่ใช่ปลาที่เราตามหานะครับ bye bye กินดีอยู่นะครับวันนี้ สำหรับหมายนี้เนาะ
เฮ้ย
อู้มันจะตกแล้วนะ
ตกแหละ อีกไม่นานก็ตก
ปีทั้ง นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาเช็ค ไม้ตกปลาที่คลองเปรมนะครับผมเนี่ยพิกัดนะสะพานนี้นะครับตรงด้านหลังก็จะเป็นข้ามไปเส้นหลักที่ข้ามไปคลองหลวงนะครับ วันนี้เราก็มาเช็คหมายประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ ก็ถือว่าปลา มีปลานิลนะครับปลานิลเข้าตัวประมาณ3 นิ้วนะครับ แล้ววิธีการก็คือนะต้องตีไปนู่นครับเกือบถึงขอบด้านนู้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับห่างจากขอบด้านนู้นประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ลองตีไป2 ทีนะครับปลานิลกินฝั่งนั้นหมดเลยนะครับ ส่วนถ้าตีระดับ กลางๆน่าจะเป็นพวกปลาตะเพียนมากกว่านะครับซึ่งปลาตะเพียนก็ เข้ามา 4-5 ตัวเลยนะครับเราก็ปล่อยกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปลานิลหรือปลาตะเพียนนะครับผมซึ่ง ปลานิลที่นี่ครับ ยังเป็นตัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ยังไม่ได้ไซส์ที่เราต้องการ ก็ปล่อยกันหมดเลยวันนี้ถือว่ามาเช็คหมายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับผม แล้วคอยมาดูกันถ้า EP หน้าเราจะไปทำอะไรให้ดูนะครับ อาจจะไปเที่ยวไปตกปลาหรือไปที่ไหนลองติดตามกันดูนะครับผมหรือไม่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าให้ไปทำอะไรที่ไหนบ้างนะครับผมแล้วเจอกัน EP หน้า see you บ๊ายบาย